ศูนย์เวชศาสตร์ ฟื้นฟูสุขภาพและชะลอวัย ไก่สดสดต้อง เอส พี เอ็ม สั่งออเดอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สาม หนึ่ง เจ็ด เก้า ห้า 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 ร้านลูกปัดจัดให้ตามสั่ง น้ำหอมไฮโซแท้ ร้อยเปอร์เซ็นต์ โทร ศูนย์ เก้า ห้า หนึ่ง แปด ห้า เก้า สี่ ห้า สวัสดีนะครับ ทุกทุกท่าน 안녕하세요 你好 สลามอะลัยกุม Good morning นะ Welcome to the channel ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ MRPD แปดแปด หมอฤทธิ์ผ่าดาว ยูทูบ ดอท คอม โหราศาสตร์ไทยระบบสุริยยาตร์รายการดูดวงชะตาคำพยากรณ์ต่างๆ เป็นการดูแบบโดยรวมมหภาค เป็นการบอกดีร้ายจากหลักสถิติ เพื่อเป็นแนวทางในการวางแผนการดำเนินชีวิตต่อไป ตามหลักธรรมะ ทานศีลห้า ภาวนาอันเป็นมงคล ก่อนรับชมรับฟังคลิปคำพยากรณ์ได้โปรดช่วยกด Subscribe กดติดตามช่อง YouTube และกดกระดิ่ง ท่านจะได้รับชมคลิปดูดวงชะตาดีๆ ส่งฟรีถึงบ้านทันทีเลยอย่าง Delivery บริการด้านอื่นๆนะครับ ท่านใดสนใจดูดวงชะตาก็ติดต่ออาจารย์ได้ ดูฤกษ์ทำการมงคลต่างๆ ฤกษ์ออกรถขึ้นบ้านใหม่ เปิดร้านแต่งงานผ่าคลอด ดูเปลี่ยนชื่อนามสกุลนะครับ ดูบ้านเลขที่ เอ่อ ฮัลโหล ฮัลโหล one two three สวัสดีนะครับ นะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรายการ นะ ที่ดูดวงชะตารายวัน <laughs> หันษา หันษามหาสนุก ประจำในวันเสาร์ที่สี่นะ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก แรมเจ็ดค่ำเดือนสิบเอ็ดปีเถาะ เออ ไม่ใช่ ไม่ใช่ปีเถอะนะ เออ วันนี้เนี่ยก็ สามารถทำการมงคลได้ เออ ไม่ว่าจะออกรถขึ้นบ้านใหม่เปิดร้านเล็กๆเนี่ย สามารถทำการมงคลได้ในวันนี้ นะครับ ให้คุณใช้ฤกษ์สะดวกไปเลยนะ ถ้าท่านใดต้องการที่จะ ดูฤกษ์ดูยามที่ ที่แม่นแม่น <laughs> แหม เออ น่าอย่าลืมนะ ถ้าต้องการที่จะดูดวงชะตา แม่นๆเนี่ยนะครับ ดูได้ที่หมอฤทธิ์ผ่าดาว <laughs> ดาวนะ ผ่าดาวนะ เออ ไม่ใช่ดวงนะ เออ เพราะผ่าดวงมันล้นตลาดมาเป็นเข่งๆเนี่ย นะ แต่ผ่าดาวเนี่ยมีหนึ่งเดียวในจักรวาล โอ้โห แหม อันนี้ ต่อมา มาพูดถึง ฝันบอกไปเองเนี่ย <coughs> นะ เออรีบๆฝันนะเมื่อคืนฝันถึงอะไรก็ไม่รู้ เออคือมันใกล้ลอตเตอรี่ออกมันก็จะฝันนะบางคนอาจจะฝันนู่นนี่นั่นใช่ไหม ก็คือถ้าคุณฝันอะไรก็แล้วแต่เดี๋ยวให้คุณไปดูใน อ่าหนังสือ เขาเรียกว่าอะไรนะ อ่าทำนายฝันน่ะมันมีเยอะแยะเดี๋ยวคุณหาซื้อได้ นะแล้วก็ไปเปิดดูว่าคุณฝันอะไรแต่นี่อาจารย์บันทึกคลิปเนี่ยอันเนี้ยวันเนี้ยวันที่ อ่าสามสิบ นะก็จะปล่อยให้คุณดูล่วงหน้าคุณจะได้ไปวางแผนชีวิตของคุณได้ว่าเอ๊ะข้างหน้าเนี่ยจะมีดาวอะไรเสียบ้างนะจะมีปัญหาอะไรมั้ง เออคุณจะได้ระมัดระวังได้อะถ้าถ้าข้างหน้าเออราบรื่นไม่มีปัญหาสบายใจอะไรอย่างนี้ ก็ถือว่าดีนะ ก็ สำหรับเจ็ดแรมเจ็ดค่ำเนี่ยความฝันจะเป็นจริงตามคำทำนายโดยรวดเร็ว นะเออเมื่อคืนอาจารย์ฝันถึง พูดไหมเดี๋ยวจะกลัวมันเคลื่อนนะ ไอ้ตัวเลขเวลาพูดมันเคลื่อนเนี่ยมันเคลื่อนจริง มีบางคนไปคอมเมนต์บอก โอ้ยเลขตัวเลขมันจะมามันก็มามัน มันไม่เคลื่อนหรอกอะไรมันไม่ใช่มันเคลื่อนจริง เออคุณไม่เคยเสี่ยงโชคเหรอหรือไง การฝันถึงเจ้าชายวิลเลียมเออมานั่งข้างๆคุยกัน <laughs> นะ ก็เออ อายุนะคุณก็ไปดูเอาอาจารย์ก็ไม่รู้อายุเท่าไหร่นะของเจ้าชายวิลเลียมเนี่ย เออ แล้วก็ฝันถึง เอ่อท่านเสรีวิสุทธิ์เตมียเวท ว่าเห็นนะท่านยืนเท้าเซล แล้วอยู่ที่ไหนไม่รู้ยืนยืนรอ แล้วอยู่ดีท่านยกกำลัง ไปบุกที่ไหนไม่รู้ <laughs> เออ อะไรวะ จะมีปัญหาอะไรเปล่า <laughs> ดวงบ้านดวงเมือง เออมันมี เพราะฉะนั้นเนี่ยแม่ ก็อายุเลขเลขก็ไปดูตามนั้นแล้วกันนะนะ อาจารย์ก็ไม่ได้รู้ว่าอายุ เท่าไหร่แล้วอะไรของ แต่ละคน นะ โอเคโชคดีโชคดีนะอย่าไปคิดมากนะเออซื้อติดติดไว้ <laughs> อาจารย์บอก เอฟ ซี แต่ละคนนะอย่าให้พลาดนะ ดักทุกทางเออเรารู้ว่ามันจะดิ้นนะมันนั่นแน่เลย ใช่ไหมอันนี้ต่อมา เออเดี๋ยวกลับก่อน <laughs> กลับไปไหนเอาดวงกลับก่อนเออดูหลายดวงนะ อ่าโอเคมามามา มากลับมาก่อนนะ เออ <coughs> พรุ่งนี้งานเยอะมากเลยเนี่ย ทำไม่ทันเลยจะทำนู่นนี่นั่นนั่งเขียนจนมือหงิกเลย โอ้ยตายสิบสองราศี เออ มาพูดถึงในเรื่องของ การนุ่งผ้าชุดใหม่ <coughs> ประจำในวันเสาร์ นะจะเกิดความเศร้าโศกเกิดโรครำคาญและ บดี นะเออ สระหัวใหม่ในวันเสาร์ดีตัดผมก็ดี ตัดเล็บเจ็บป่วย นะ ทาน้ำมันในวันเสาร์ก็ถือว่าสัพพะประสิทธิแรด้วยเช่นกัน นะครับ โอเคอันนี้เดี๋ยว ต่อมาจะมาพูดถึงในเรื่องของ อืมการเสี่ยงเซียมซีประจำวันกันอย่างรวดเร็ว ให้คุณตั้งจิตอธิษฐานเดี๋ยวอาจารย์จะสั่นกระดิ่งโชคลาภแห่งความสำเร็จ นะ สาธุใครยินเสียงกระดิ่งนี้ขอให้คุณแคล้วคลาดปลอดภัยคิดเงินในเงินคิดทองในทองรวยนะครับ ได้เซียมซีไปที่สามสิบแปด โชคชะตาท่านในช่วงนี้เนี่ย นะเป็นช่วงที่รุ่งเรืองอย่างที่สุด เออประสบความสำเร็จมีผู้ที่ร่วมลงทุนให้คุณส่งเสริมดีในดวงชะตาอุปถัมภ์ค้ำชูนะ สิ่งที่คาดหวังในช่วงนี้ก็จะสมความปรารถนาคุณจะได้รับการสนับสนุนส่งเสริมเป็นอย่างดี มาพูดถึงในเรื่องของความรัก ความรักของท่านเนี่ยราบรื่นมีความสุขนะครับ เออ มาพูดถึงธุรกิจการค้าการขายท่านในช่วงนี้จะได้รับผลตอบแทนที่สูง การสมัครงานท่านจะมีผู้ใหญ่คอยช่วยเหลือให้คุณเนี่ยได้งานที่ดีนะ หรืออยู่เบื้องหลัง <coughs> อันนี้ก็พูด การคะแนนสอบก็ถือว่าได้คะแนนดีเยี่ยม นะดวงสุขภาพอาการเจ็บไข้ได้ป่วยของคุณก็จะดีขึ้นและจะหายเป็นปกติในไม่ช้า โรคที่พึงระวังเกี่ยวข้องกับโรคดื่มน้ำ ระบบกระเพาะและโรคลำไส้นะเออลำไส้นะ <laughs> นอน เอ๊ะมันขึ้นนะ ใครมันเล่นโทรศัพท์ <laughs> เฮ้ยกุมารลักยมเอออันนี้ ต่อมา <coughs> อะไรนะได้ยินเสียงนกร้อง ฮะ อะไรนะอ๋องวดนี้มาเหรออ๋อเลขเลขเดิมเหรออ๋อโอเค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  ไม่รู้ไม่รู้ไม่รู้ <laughs> นะ อันนี้มาพูดถึงดวงตามวันเกิด นะครับพูดถึงดวงชะตาตามวันเกิดเนี่ย ก็พูดถึงสีสีที่ควรเว้นให้เว้นสีเขียวนะ เว้นสีเขียวสีที่ดีเนี่ยก็จะมีสีม่วงดำแดงชมพูสีฟ้า นะครับเอ่อสีที่ดีที่สุดก็คือสีฟ้าน้ำทะเล สีฟ้าน้ำทะเลนะแล้วก็ สีทิศที่ดีก็คือทิศเหนือที่ไม่ดีก็ใต้นะครับตัวเลขก็ เล่น อ่าเลขหกหนึ่งได้ แล้วก็แปด สามนะก็ขอให้โชคดีมีชัยประสบความสำเร็จ นะครับเออ <coughs> ตอนนี้มาพูดถึงคนเกิดวันเสาร์เนี่ย ถือว่าเจ้าชะตาอาจจะมีความคิดมากกังวลหลายๆอย่างนะทั้งปัญหาคนรอบข้างก็เอาให้คุณคิดด้วย เออก็ปล่อยวางเข้าไว้นะครับส่วนมวยพระดีที่สุดต้องรอบคอบ มาพูดถึงคนเกิดวันพฤหัสบดีถือว่าเจ้าชะตาอาจจะมีปัญหาเรื่องระบบการได้ยินได้ฟังได้ยินไม่ชัด ระวังโรคกระเพาะลำไส้สมองตับ เออระวังนะสมองตับตับต้องระวังนะ แล้วก็ความคิดความอ่านก็อาจจะช้าลงเออเป็นนะ คือถ้าคุณดาว พฤหัสกับพุธคุณมีปัญหาเนี่ยโอ้ มึนตึบเลยนะ <laughs> หลงหลงลืมลืมคิดอะไรไม่ออกนะ เออต่อมา มาพูดถึงคนเกิดวันพุธกลางคืนเนี่ยถือว่าเจ้าชะตาจะมีคนให้ความเคารพศรัทธา นับถือหรือเกรงอกเกรงใจมากขึ้น คนวันศุกร์ก็ดีนะ เออจะมีโชคลาภและความสำเร็จการเงินดี อาทิตย์ก็มีที่ดิน มีทรัพย์สินเออดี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  คนเกิดวันจันทร์อาจจะเหนื่อยนะแต่คุณจะต้องใช้ความเชี่ยวชาญเฉพาะทางเนี่ยนะครับ จึงจะดี ความรู้ความสามารถของคุณนะ คนวันอังคารก็จะรับการช่วยเหลือสนับสนุนเป็นอย่างดีจากผู้หลักผู้ใหญ่นะครับ คนวันพุธกลางวันวันนี้ไม่ค่อยดีนะเออการเจรจาพูดคุยมันจะเกิดแต่ความเสียหายลงทุนก็ไม่ดี นะครับจะขาดทุนนะค่อยๆเว้นไว้ก่อนนะอย่าเพิ่งตัดสินใจอะไร ในวันนี้นะครับ <coughs> โอเคเดี๋ยวจะมาพูดถึงตามราศีจักร เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ปรากฏการผ่าดาวทูได้ดีก่อน วันนี้ก็จะมีอาทิตย์ก็เสียนะ แต่อาทิตย์เสียเสียถึงแค่ อ่าสิบโมงครึ่งประมาณนี้ <coughs> นะสิบโมงครึ่งก็ คนเกิดวันอาทิตย์เนี่ยเดี๋ยวก่อน ถือหู <laughs> ดีมาก ร่ำรวยเงินทองมั่งมีสีสุขเหลาเอี้ยปอหอ คุณจะได้ทรัพย์สินเงินทองจากเพศตรงกันข้าม ให้การช่วยเหลือสนับสนุนคุณเป็นอย่างดี เออถ้าคุณเป็นผู้ชายคุณจะได้จากผู้หญิงผู้ใหญ่ ถ้าคุณเป็นผู้หญิงคุณจะได้กับได้จากผู้ชายซึ่งเป็นผู้ใหญ่ แต่ <laughs> มีนะมีคนบางคนถามนะถามเลยไม่รู้ถามคนกวนบอกนะ <laughs> แล้วถ้าเพศที่สาม <laughs> ลูก ลูกไหมลูกผสมก็บอกว่าเอออาจจะนี่นะ แหมจะอะไรขนาดนั้น โอเคแล้วก็ดาวจันทร์ย้าย จันทร์ย้ายเนี่ยช่วง ตีหนึ่งนะสิบแปดนาทีเป็นเกษตรได้เจ้าเมืองเลยโอ้โหดีมาก นะเออจันทร์เนี่ยคุณต้องเป็นผู้หญิงที่สวยนะ คืออาจารย์บอกเสมอผู้หญิงแต่ละคนมาดูดวงเนี่ยคุณไม่ต้องอะไรมากมายอ่ะหนึ่ง สวยไว้ก่อน <laughs> เยอะเรื่องอื่นนี่มันตามมาทีหลังอ่ะ เออให้สวยมีเสน่ห์ไว้ก่อนเรื่องอื่นมันไม่มีปัญหาหรอก ใช่ไหม เออแต่ถ้าคุณเป็นผู้หญิงแล้วคุณขี้ริ้วขี้เหร่นะโอ้ย ไม่รู้นะ <laughs> ไม่รู้กัน อันนี้แต่ว่าเกต <laughs> เกตจะย้ายราศี สองทุ่มสี่สิบหก เกตก็ย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภเล็งชาวราศีพิจิก พฤษภเนี่ยคุณจะมีสัมผัสพิเศษนะไปร่วมมนุษย์ยูนะคุณจะฝันแม่นในช่วงนี้นะถ้าคุณฝันถึงตัวเลขไปซื้อเลยโอ้โหไม่ธรรมดา แล้วก็ ราศีพิจิกด้วยนะครับ เกตย้ายก็อย่าลืมนะทำพิธีรับส่งนะดาวเกตเกี่ยวข้องกับความสำเร็จแล้วก็การติดต่อสื่อสารนะ อันนี้มาพูดถึง ราศีจักรชาวลัคนา <coughs> ราศีเมษนะ เมษเนี่ยเสาก็ยังอยู่ลาภะ นะครับก็ถือว่าบริวารช่วยเหลืองานได้ดี นะดาวการเงินก็เป็นอริเก็บเงินไม่ค่อยอยู่นะครับความรักในวันนี้ก็ไม่ค่อยดีนะ เออระวังเอกสารสัญญาหน่อย ไม่ดูชะตา ต่อมาชาวลัคนาราศีพฤษภพฤษภดวงชะตาคุณเนี่ยเกตมาแล้วดีในดวงชะตามีสิ่งศักดิ์สิทธิ์คุ้มครอง ดาวการเงินก็มีรายจ่ายเกี่ยวข้องกับคู่สัญญาเจรจาต่างๆความรักยังไม่ค่อยดีนะแต่ก็มีกินมีใช้ ต่อมาชาวลัคนาราศีเมถุน <coughs> เมถุนเนี่ยดวงชะตาคุณดาวพฤหัสบดีเนี่ยมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายเดินทาง นะครับการเงินก็มีเข้ามาดีอยู่แล้วต้องขยันให้มาก นะเออความรักก็ระวังสุขภาพ ต่อมาชาวลัคนาราศี กรกฎชาวราศีกรกฎเนี่ยถือว่าชะตาชีวิตคุณเรื่องงานอังคารก็อยู่พันธุ งานวันนี้เนี่ยจะได้รับการช่วยเหลือสนับสนุนดีการติดต่อสื่อสารก็พบมิตรที่ดี นะครับชีวิตคุณก็จะมีความมั่นคงดีขึ้นนะแต่อาจจะเหนื่อย แล้วก็ในเรื่องของ การเงินเนี่ยดาวอาทิตย์ก็อยู่พันธุการเงินก็มั่นคงนะให้ระวังให้ระวังอารมณ์ความรู้สึกในครอบครัวนะ อาจจะมีปัญหาขัดแย้งกัน ต่อมาชาวลัคนาราศีสิงห์ สิงห์ก็ลองระวังเรื่องเพื่อนนะนะ เออแต่คุณก็จะมีความมั่นคงการงานก็ได้เงินจากงานดีในดวงชะตา ส่วนความรักก็อ่าก็ห่างๆกันหน่อย เพราะมันเป็นมรณะในคุณระวังปัญหาด้านสุขภาพนะ เออแยกกันนอนน่ะดีที่สุดนะ ต่อมาชาวลัคนาราศีกัน ชาวราศีกันดวงชะตาคุณเรื่องงานเนี่ยนะพุธ ก็ ไปอยู่สหัชชะนะงานด้านสังคมแต่พุธวันนี้ไม่ค่อยดีนะ ระวังเพื่อนฝูงไว้ใจไม่ค่อยได้นะครับแต่การเงินก็จะมีเข้ามานะในเรื่องของความรักอาจจะมีคู่เก่าๆเข้ามาให้คุณปวดใจ ต่อมาชาวราศี ตุล ราศีตุลดวงชะตาคุณเรื่องงานเนี่ยก็มั่นคงประสบความสำเร็จงานอาจจะเยอะขึ้น นะครับความเสียหายจะนำเงินนำทองมาให้ความสำเร็จก็จะมีเงินมีทองเข้ามาด้วยเช่นกัน ให้ระวังคำพูดนะบางทีคุณอาจจะพูดจาตรงนะอังคารคมรักก็ตรงอยู่แล้ว มีอาทิตย์ด้วยนะโอ้ยพูดไปแล้วโอ้ย ใจเย็นๆหน่อยระวังนิดนึง ต่อมาชาวลัคนาราศีพิจิก พิจิกนะลาภมาแล้วเออระวังปัญหาด้านสุขภาพคือธุรกิจการงานก็เริ่มขยับขับเคลื่อนดีขึ้น นะให้ดูแลตัวเองบางทีอาจจะเหนื่อยกับงานนะงานหนัก ต่อมาชาวลัคนาราศีธนู ชาวราศีธนูถือว่าดวงคุณเรื่องการงานเนี่ยพุธเป็นวีนาศการงานก็ต้องค่อยเป็นค่อยไป ต้องระมัดระวังนะครับส่วนการเงินการทองนี่ก็มีโอกาสได้เงินนะ เออและดวงชะตาของคุณในเรื่องของความรักก็ยังไม่ค่อยดีในช่วงนี้ ต่อมา <coughs> ชาวราศี <coughs> ราศีมังกร มังกรเรื่องงานก็ประสบความสำเร็จดีนะครับเออแล้วก็ในเรื่องของการเงินการทองก็มีรายจ่าย นะเกี่ยวข้องกับภาษีสังคมต่างๆทำธุรกรรมก็มีโอกาสที่จะผ่าน นะ ต่อมาชาวลัคนาราศี กุม ราศีกุมในดวงชะตาของคุณในเรื่องของงานเนี่ย อังคารก็อยู่สู่พระงานก็ดีขึ้น นะเสาร์วันนี้ก็มีความสำเร็จนะ เออมีภาระความรับผิดชอบความรักยังไม่ค่อยดีสักสักเท่าไหร่นะแต่ก็จะได้รับโชคลาภมีเงินมีทองเข้ามานะคุณจะได้เงินจากทางไกล ต่อมาชาวลัคนาราศีมีนชาวราศีมีนเรื่องงานเนี่ยพฤหัสบดีก็อยู่การเงิน นะครับจะได้เงินจากทางไกลงานก็ประสบความสำเร็จ นะครับมีเกณฑ์การเดินทางความรักคู่ครองก็ไม่ค่อยดีในวันนี้ให้ระวังในเรื่องของเครดิตชื่อเสียงนะ ในดวงชะตาเนี่ยนะครับ โอเคครบสิบสองราศีแล้วต่อมา เดี๋ยวจะมา ที่ <laughs> เสียงไพ่ยิปซีดูให้เพิ่มเติม ว่าดวงชะตาของคุณ จะเป็นเยี่ยงไรบ้างนะ <coughs> เอ๊ะ นั่งนั่งพยากรณ์แรกๆก็อากาศเนี่ย ดีนะ แต่ทำไม ผ่านไปปุ๊บเฮ้ยรู้สึกคัดจมูก มันคงมีฝุ่น เออ พี เอ็ม เจ็ดสิบเก้าใช่ไหม สองจุดห้าแล้วใช่ไหม เออ ชึบ ไปที่สาม ให้เวลาสิบวิเริ่มเที่ยงหัวใจฉีหัวฉีผลก็ชัดหนึ่งได้คุณได้แจ็คเมนต์นะครับ ดวงชะตาคุณเนี่ยมีเกณฑ์การเขาเรียกว่าการตัดสินใจ นะในเรื่องของการงานหรือสิ่งที่คุณทำในช่วงนี้มันก็จะเริ่มดีขึ้น การเงินก็จะมีผลตอบแทน นะครับในเรื่องของความรักก็มีโอกาสได้พบรักแบบกระทันหัน นะมีโอกาสในเรื่องของคนรักเก่าๆด้วยนะครับ ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สองคุณได้ครับ อัศวินถือเหรียญดวงชะตาคุณในเรื่องของการค้าการขายมีผลกำไรดีเงินก็ได้จากงานนะ ความรักนะครับคุณกำลังจะ พบกับคนที่มีจิตใจดีนะในดวงชะตา ต่อมาคนเลือกไพ่ใบที่สาม The Devil นะครับในเรื่องของอบายมุขต่างๆเนี่ยนะครับสินค้าฟุ่มเฟือยดีนะการเงินเนี่ยนะครับกำไรก็อาจจะน้อยแต่ได้เรื่อยๆ แล้วก็ในเรื่องของความรักก็มีอาจจะมีความหลงไหลแรงดึงดูดนะ ต้องระวังคู่เวรคู่กรรมด้วยนะครับเออไม่ใช่โกโบริกับอังสุมาลาลีนะ โอเคครบสิบสองราศีแล้ว นะท่านใดสนใจที่จะดูดวงชะตาคาชาติ <laughs> ติดต่อมาได้ ตามรายละเอียดที่จะได้ขึ้นไว้ให้เลยนะครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe กดแชร์คลิป นะกดกระดิ่งและติดตามช่องได้ที่นี่นะ <laughs> สวัสดีครับ